กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ พระราชกำหนดให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจ ที่ได้รับผลกระทบจาก โควิด -19 ปีนี้ ท่านแบ่งเป็น2มาตรการ ปีที่แล้ว500,000 ล้าน ใช้ได้ แค่แสนกว่าล้าน 30% ปีนี้มาโกหกอีกแล้วท่านโกหกนะครับ โกหกประชาชนทั้งประเทศว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจจะเยียวยา แต่ท่านทำได้แค่ 30% ล้มเหลว โดยสิ้นเชิง ล้มเหลวนะครับโครงการ63ล้มเหลว โครงการ64แบ่งเป็น2มาตรการ 250,000 กับ 100,000 ล้าน ท่านประธานที่เคารพครับ แล้วปีหน้าท่านจะตั้งอีกไหมพระราชกำหนด จะตั้งอีกกี่แสนล้าน มันมีวันจบสิ้นหรือไม่ ท่านต้องมาดูต้นเหตุต้นเหตุคืออะไร ต้นเหตุไม่ถูกแก้ แล้วเป็นมาทำที่ปลายเหตุ ท่านจะกู้อีกกี่ปี จะทำพระราชกำหนดอีกกี่ปี จะเยียวยาอีกสักเท่าไหร่ โควิด -19 มันเป็นมากี่ปีแล้ว62 63 64ท่านใช้เงินเพื่อการนี้กี่ล้านล้าน ต้นเหตุไม่แก้ วัคซีนไม่ทำ วัคซีนไม่ซื้อ หลายยี่ห้อทั่วโลกไม่เอา แล้วมาแก้ที่ปลายเหตุ เงินที่จะมาแจกมาจ่ายเนี่ย 3,000 5,000 ทำไมไม่ซื้อวัคซีน ฉีดทุกคน คนในประเทศต้องการวัคซีนต้องการความมั่นคงในชีวิต รักษาชีวิตคนนี่ครับ คุณเห็นคนตายวันละ 30-40 คนเป็นเรื่องธรรมดาเหรอ เรื่องธรรมดาใช่ไหม ที่สูญเสียชีวิตคน ยิ่งกว่าสงครามอีก นิ่งเฉย คุณไม่รักคนไทย คุณไม่รักประเทศชาติ เอาแต่ได้ หาเศษหาเลยหาแต่ผลประโยชน์ คุณไม่รักษาชีวิตคน นี่คือปลายเหตุ ไหนอะ เงินซื้อวัคซีนอยู่ไหน แล้วคุณมาให้ รายใหญ่ รายย่อย SME ประชาชนคนธรรมดาจะตายแล้วฆ่าตัวตายเยอะแยะ เขาจะไปหาแหล่งทุนที่ไหน ขายผักขายปลาขายก๋วยเตี๋ยว ไม่มีบริษัท ขายในหมู่บ้านขายในตำบล เขาจะเข้าถึงแหล่งทุนอันนี้ได้ไหม2 ปีมานี้500,000 ล้าน 250,000 300,000 เขาจะเข้าถึงไหม กองทุนหมู่บ้านเข้มแข็งที่สุด ทำไมคุณไม่เอาเงินเข้าไปให้เขา คุณให้ธกส.เอาเงินจากรัฐบาลเอาไปปล่อยให้กองทุนหมู่บ้าน สถาบันการเงินธกส.เอาดอกเบี้ยจากคุณไปเท่าไหร่ เอาไปปล่อยต่อให้ชาวบ้านกองทุนหมู่บ้านร้อยละ5 ร้อยละ5นะครับ เขาเอาจากคุณไปเท่าไหร่ 0.01% วันนี้ เขาพร้อมที่จะเป็นหนี้ในหมู่บ้าน ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยไม่มีเงินซื้อยา ไม่มีเงินที่จะส่งลูกไปโรงเรียน ขอกู้ไม่ใช่เอาเปล่าๆนะ เอาเปล่าๆในหมู่บ้านหนึ่งมันได้กี่คน ได้รับกี่คนโครงการต่างๆคนละครึ่งอะไรของท่านทั้งหลายเนี่ย มันได้กี่คนเขาต้องการกู้เอาเงินไปใช้ มีเงินค่อยเอามาผ่อนท่านอีกปี2 ปีข้างหน้า ทำไมไม่ทำ คนส่วนใหญ่ของประเทศฐานรากเขาไม่มั่นคง เขาทุกข์ยากลำบากอย่างน้อยได้วัคซีน ขายแพงไม่เป็นไร300 500 พันไม่เป็นไร แต่คุณไม่ควรจะขาย ฉีดให้เขาทุกคน อเมริกาจีนเขาเปิดหน้ากากกันหมดแล้วเขาทำมาหากินกันหมดแล้ว ชาวบ้านบอกว่าวัคซีนการเมือง ไม่อยากให้มีม็อบอยากให้สงบราบคาบตายหาให้หมด วัคซีนการเมืองให้เอาช้ารอหน่อยเอาช้าๆอย่าเพิ่งปล่อยไปหมด วันนี้ ท่านอย่ามัวแต่หาผลประโยชน์ให้กับพรรคพวกเลยครับประเทศมันจะล่มสลายแล้ว แท็กซี่ 100,000 คน วันนี้ เหลือคนที่อยู่ในกรุงเทพทำอาชีพแท็กซี่แค่ 30,000 คน ฉีดวัคซีนไป 1,000 คน นี่คือความจริง หมอนวดเพื่อสุขภาพเพื่อการท่องเที่ยว 50,000 คน 1,500 แห่ง ฉีดไปแค่40 คน ไปดูข้อมูล เมื่อไหร่คุณจะจบ ธันวานี้คุณฉีดวัคซีนจบไหม นี่คือต้นเหตุ ทำไมไม่แก้ที่ต้นเหตุ แล้วมาหลอกว่า ปี64เนี่ย 350,000 ล้าน 250,000 ล้านช่วย SME จริงหรือไม่ 250,000 ล้านเนี่ย คนที่มีวงเงินอยู่แล้ว500 ล้าน ลงมา คุณให้คน500 ล้านคุณบอกคำจำกัดความมาสิว่า SME คืออะไร คุณสมบัติของ SME เนี่ยประมาณไหน ชาวบ้านเขามีห้องแถวอะค้าขาย กู้ 1.8 ล้าน วันนี้ทรัพย์สินเต็มเพดานแล้วครับ เต็มเพดานเงินกู้ ต้องไปกู้นอกระบบ นอกระบบนี่10 เจ้านะครับเจ้าละ20หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปวันนี้บอกว่าผมจะต้องตายแล้ว เพราะว่าหนี้นอกระบบ เพราะ เงินกู้ในระบบธนาคารมันเต็มวงเงินแล้ว นี่เงินแค่มาถึง2 ล้าน เขาจะอยู่ยังไง วันนี้เนี่ยคุณบอก500 ล้านลงมาเนี่ยตกลงคุณเหมาเข่งหมดเลย แล้วคนที่ มีวงเงิน1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านเขาจะมีโอกาสไหม วันนี้เขาตายแล้วเขาเป็น NPL แล้ว เขาจะมีโอกาสในเค้กก้อนนี้ไหม ท่านต้องแบ่ง ไอ้คนรวยน่ะไอ้คนที่100 ล้านถึง500 ล้านมันไม่ใช่ SME แล้ว มันมีโรงงานแล้วมันมีเครดิตทางการเงินแล้ว ท่านต้องมาดูคนที่ไม่ถึง10 ล้าน เอาฐานรากของ SME เอารายย่อย กำหนดคุณสมบัติให้ผ่อนคลาย ช่วยเหลือเขา รายเล็กรายน้อยสำคัญที่สุดฐานรากของประเทศ ฝากท่านรัฐมนตรีช่วยที่รักของผมนะครับผมรักท่าน ช่วยหน่อยเถอะ วันนี้ที่ผมพูดท่านเอาไปอ้างกับรัฐบาลได้ว่า มันจะต้องช่วยตั้งแต่หมู่บ้านขึ้นมา ท่านให้สินเชื่อกองทุนหมู่บ้านไปหมู่บ้านละ1 ล้านก็70,000 กว่าล้าน เงินไม่หายไปไหนเลย เก็บคืนได้ แต่อย่าให้ธกส.มันไปทำมันเอา5มาเอาดอกเบี้ยร้อยละ5ฝากท่านว่าดูแลตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบน แล้วผมเชื่อว่าปี64นี้ ใช้เงินไม่หมดเหมือนเดิม ไม่หมดเหมือนเดิม ขอให้ท่านใช้ได้สัก 80% ก็บุญแล้วปีที่แล้วใช้ 30% ปีนี้ จะใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์เงื่อนไขมันไม่ได้บอกมันไม่ได้ไม่ได้ NPL ไม่ได้ ท่านต้องผ่อนคลายให้มากแล้วเอารายเล็กให้มากที่สุด ผมไม่คุยกับว่าการผมคุยกับท่านรอง เพราะท่านรองเป็นนักการเมืองเข้าใจ ต้องกลับไปที่หมู่บ้าน ไม่ต้องให้เขาฟรีให้เขากู้ แล้วก็มา SME รายย่อยที่เขาเป็นหนี้มหาศาลจะตายหาหมดแล้วโทษ จะล้มหายตายจากหมดแล้ว ช่วยเหลือกันนะครับ ผมฝากท่านรัฐมนตรีด้วยความจริงใจครับขอบคุณครับ